สวัสดีค่ะ Create Quiz or Assignment สำหรับฟีเจอร์นี้จะอยู่ใน classflow ค่ะ เมื่อเราทำการล็อกอินมาในระบบของ classflow แล้วจะปรากฏหน้าต่างนี้ขึ้นมาค่ะ ผู้ใช้เลือกคำสั่ง Create Quiz or Assignment ได้จากคำสั่งสุดท้ายค่ะ สำหรับคำสั่ง Create Quiz or Assignment และ Start a Quick Poll มีความแตกต่างกันค่ะสำหรับคำสั่งนี้จะไม่สามารถเก็บคะแนนได้ ในขณะที่ Create Quiz or Assignment จะสามารถเก็บคะแนนได้ และสามารถเซฟคะแนนได้ในรูปแบบของไฟล์ Excel ค่ะ ยกตัวอย่างเช่น เราจะเลือกในส่วนของ Create Quiz or Assignment นะคะ เมื่อเลือกแล้วจะปรากฏหน้าต่างนี้ขึ้นมา ผู้ใช้สามารถเลือกรูปแบบตามคำถามได้ตามความต้องการค่ะ ยกตัวอย่างเช่น เราคลิกนะคะที่รูปแบบคำถาม จะปรากฏรูปแบบคำถามที่หลากหลาย ผู้ใช้สามารถเลือกใช้ได้ ยกตัวอย่างเช่น multiple choice short answer math question math question เป็นรูปแบบของคำถามทางคณิตศาสตร์ ซึ่งจำเป็นต้องใช้สัญลักษณ์ทางคณิตศาสตร์ในการตอบนะคะ มีลักษณะของ true false ลักษณะของการเขียน essay สามารถวาดรูปได้นะคะ โดยการเลือกที่ creative response สามารถจับคู่วัดเจ็ดคติได้ จับคู่ระหว่างรูปภาพและก็คำศัพท์ได้ สามารถเรียงลำดับเหตุการณ์ หรือว่าเติมคำในช่องว่างได้ค่ะ สำหรับในวันนี้เราจะเลือกใช้รูปแบบของ multiple choice ซึ่งเป็นรูปแบบที่อาจารย์ใช้กันเยอะที่สุดนะคะ เลือก multiple choice ค่ะ จากนั้นคลิกคำถามลงไปนะคะ เลือกคลิกนะคะ และพิมพ์คำถามค่ะ ยกตัวอย่างเช่น 12 ลบ 6 ได้คำตอบเท่ากับเท่าไหร่ พิมพ์ตัวเลือกค่ะ ตัวเลือกที่ 1 4 ตัวเลือกที่ 2 6 ตัวเลือกที่ 3 8 ผู้ใช้สามารถเลือกคำตอบที่ถูกต้องได้ เช่น เราเลือกติ๊กถูกที่คำตอบ B บริเวณทางด้านขวามือคุณครูสามารถเซตคะแนนได้ด้วยค่ะ ยกตัวอย่างเช่น ถ้าเกิดข้อนี้มีความยากหรือว่ามีความง่าย คุณครูสามารถปรับแต่งคะแนนได้ตามความต้องการค่ะ เราสามารถ add คำถามได้หรือว่าเพิ่มคำถามได้อย่างไม่จำกัดนะ เมื่อเราทำการสร้างคำถามและคำตอบเรียบร้อยแล้ว เราสามารถส่งข้อมูลให้กับนักเรียน ยกตัวอย่างเช่น เราต้องการส่งคำถามนี้ให้กับนักเรียนค่ะ เราสามารถคลิกที่คำสั่ง deliver คุณครูสามารถตั้งค่าได้ ยกตัวอย่างเช่น คุณครูสามารถตั้งค่าเวลาที่ใช้ในการทำข้อสอบได้ สามารถตั้งค่าให้นักเรียนไม่สามารถลอกข้อสอบกันได้ โดยการเลือกที่คำ randomize question หรือว่าการสลับข้อสอบนะคะ สำหรับรูปแบบการสลับนั้นจะสลับทั้งคำถามและคำตอบ สามารถโชว์สรุปได้หลังการทำเสร็จ สามารถส่งคำถามส่งคำตอบซ้ำได้ สามารถข้ามคำถามหรือว่าคำตอบที่เราไม่สามารถทำได้ หรือว่าต้องการเก็บไว้ทำในภายหลังได้ สามารถโชว์ feedback ต่างๆได้ และเริ่มในส่วนของการทำข้อสอบค่ะ หน้าต่างจะปรากฏตัวนี้ขึ้นมาสำหรับในส่วนของอุปกรณ์ที่นักเรียนนำมาใช้นั้น ข้อสอบจะปรากฏอยู่ที่หน้าจอของนักเรียน ยกตัวอย่างเช่น หน้าต่างของนักเรียนคนที่ 1 จะปรากฏในส่วนของคำถาม 12 ลบ 6 เมื่อนักเรียนต้องการตอบคำถาม เพียงแค่คลิก และส่ง เมื่อเราทำการตอบเรียบร้อยแล้ว จะปรากฏในส่วนของข้อมูลขึ้นมา นักเรียนคนที่ 1ทำผิด นักเรียนคนที่ 2ทำถูก 1 ข้อ สำหรับผลสรุปตรงนี้คุณครูสามารถเซฟเก็บไว้ได้ค่ะ โดยการคลิกที่คำสั่ง stop กด exit เลือกคำสั่ง class นะคะ และโชว์ผลคะแนนค่ะ ตลอดจนคุณครูสามารถเซฟข้อมูลได้ โดยการเซฟผลคะแนนในรูปแบบของ Excel ค่ะ